สวัสดีครับสวัสดีผู้ปกครองและคุณครูโรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์ทุกท่านนะครับกับผมนายแพทย์วรุษ ฉิมพาลีนะครับเป็นนายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์นะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตมาชี้แจงกิจกรรมในปีนี้ของทางสมาคมนะครับซึ่งสมาคมของเราเนี่ยได้ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ สิบแปด ปีมาแล้วนะครับโดยมีวัตถุประสงค์หลักนะครับก็เพื่อ สนับสนุนนะครับกิจกรรมงานต่างๆของโรงเรียนนะครับเพื่อให้บุตรหลานของเราได้รับคุณภาพทางการศึกษาได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ช่วยเป็นตัวกลางนะครับเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครองและก็คุณครูในโรงเรียนนะครับ ที่ผ่านมา สิบแปด ปีเนี่ยก็ได้รับความร่วมมือจากทางผู้ปกครองด้วยดีมาตลอดนะครับ ในปีนี้นะครับกิจกรรมของเรานะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับ ของเราได้ได้จัดทำผ้าป่าเพื่อการศึกษานะฮะก็เป็นความร่วมมือระหว่างสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์นะครับสมาคมศิษย์เก่าแล้วก็คณะกรรมการนครคณะกรรมการสถานนะครับแล้วก็ทางโรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์นะครับได้ก็จัดทำผ้าป่านะครับเพื่อการศึกษานะครับได้ยอดปัจจัยมาทั้งหมด สี่แสนสี่หมื่นหกพัน สี่แสนสี่หมื่นหกพัน สี่ร้อยเจ็ด บาทอะไรประมาณ สี่แสนห้าหมื่น นะครับซึ่งรายได้ส่วนนี้นะครับทางสมาคมของเราเนี่ยนะครับก็ได้นำมาจัด กิจกรรมการสอนเสริมนะครับให้กับเด็กนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับเพื่อที่จะ ให้เด็กเนี่ยเพื่อที่เตรียมตัวเตรียมเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวเพื่อที่จะสอบเข้าชั้นเรียนมัธยมแล้วก็ ในปีนี้นะครับทางสมาคมก็ได้ปรึกษาเรียนปรึกษากับทางผู้บริหารโรงเรียนนะครับได้ขยาย การสอนเสริมการติวให้กับเด็กนักเรียนชั้นป ห้า นะครับซึ่งก็ได้ดำเนินดำเนินการเรียบร้อยนะครับเราจะเริ่มกันเมื่อเราเราจะเริ่มกันในเดือนธันวาคมปีนี้นะครับ แล้วก็กิจกรรมถัดไปนะครับ หลังจากที่ผ่านยุคโควิดมานะครับเราไม่ได้จัดกิจกรรมงานวันเด็กมา สองถึงสาม ปีนะครับปีนี้เราก็จะได้รับอนุญาตให้จัดกิจกรรมในงานวันเด็กที่โรงเรียนนะครับอย่างเต็มที่นะครับ คร่าวๆนะฮะอาจจะประมาณวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด มกรานะครับก็อยากจะขอเรียนเชิญผู้ปกครองทุกท่านนะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมในงานวันเด็กที่ทางสมาคมร่วมกับทางโรงเรียนจะจัดให้กับเด็กนะครับโดยที่เด็กทุกคนก็จะได้ร่วมกิจกรรมทุกคนนะครับก็จะมีของขวัญของรางวัลแจกเด็กทุกคนนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่อยากจะประชาสัมพันธ์นะครับเรื่องของ ที่จอดรถนะครับ ทางสมาคมและก็ทางโรงเรียนนะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากท่านเจ้าของที่นะครับแล้วก็ ทางตึกน้ำเงินนะครับได้เข้ามาช่วยปรับปรุงลานจอดรถด้านหลังโรงเรียนบริเวณประตูห้านะครับเนื้อที่ประมาณน่าจะประมาณสามไร่นะครับจอดรถได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเพื่อลดการแออัดของการจราจรของโรงเรียนของเรานะครับหลังจากที่ อยากจะประชาสัมพันธ์ให้ผู้ปกครองทุกท่านนะครับนำรถเข้าไปรับส่งบุตรหลานไปจอดตรงตรงนั้นได้เลยครับสะดวกสบายมากครับกว้างกว้างด้วยครับผมโอเคครับผมก็สำหรับกิจกรรมอื่นๆทางสมาคมก็ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวอาจจะต้องเรียน แจ้งไปทางตัวแทนประจำสายชั้นอีกทีหนึ่งนะครับก็ใน ขอขอบคุณขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับที่ได้ให้ให้การสนับสนุนทางสมาคมได้ดีตลอดมาครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่โรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์ได้มีโอกาสต้อนรับ ผู้ปกครองโรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์อยากจะใช้คำว่าผู้ปกครองคือครอบครัวเดียวกันของเรานะครับวันนี้การดำเนินงานของโรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์เท่าที่ผ่านมาเรามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะเราได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆที่เป็นองค์กรหลักโดยเฉพาะสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์ชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์ และคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือกลไกของโรงเรียนก็คือท่านผู้บริหารและคณะครูที่ทำให้โรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์นั้นเดินหน้าไป ด้วยความสำเร็จและลุล่วงตามวัตถุประสงค์แต่สิ่งที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างดียิ่ง บุคคลสำคัญก็คือทุกท่านที่เป็นผู้ปกครองเราถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับในวันนี้นะครับโรงเรียนจะมีเรื่องที่พูดคุยอยู่ด้วยกันประมาณสามประเด็นด้วยกันคือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่โรงเรียนจะเสนอความก้าวหน้าของโรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์ในรอบปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่า ในรอบปีที่ผ่านมาเราเจอปัญหาอุปสรรคเยอะโดยเฉพาะสถานการณ์โควิดซึ่งตอนนี้เราถือว่าเราเข้าสู่สภาพที่ค่อนข้างจะปกติฉะนั้นเราจะเดินหน้าไปด้วยกันนะครับโรงเรียนก็จะรายงานความก้าวหน้าต่างๆที่ได้ ทำมาเพื่อบุตรหลานของเราทำอย่างไรจะให้บุตรหลานของเราได้ เรียนโรงเรียนนี้อย่างมีความสุขอยู่ในอนุบาลอยู่ในครอบครัวของเรายังมีความสุขนะครับประเด็นที่สองนะครับในเรื่องของการพัฒนาการเรียนการสอนของนักเรียนของเราว่าเท่าที่ผ่านมาในรอบปี ลูกหลานของเรานะครับ มีการพัฒนาอย่างไรแล้วก็ เราควรจะมีการแก้ไขตรงไหนจะมีเติมเต็มตรงไหนบ้างนะครับนั้นลูกหลานของเราจึงเป็นหัวใจสำคัญที่ทุกคนจะต้องช่วยกันนะครับในการประคับประคองในการที่พัฒนาในการที่จะสร้างเยาวชนของเราซึ่งเป็นลูกหลานที่เราได้รักยิ่งนะครับให้เป็นไปตามเป้าหมายที่เราต้องการนะครับและประเด็นที่สามจะเป็นเรื่องที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งคือ การพบปะกันในวันนี้ เราจะใช้เวลาในห้องประชุมไม่มากนักนะครับแต่สิ่งที่เราอยากให้พูดคุยกันเยอะนิดหนึ่งคือคุณครูประจำชั้น นั้นในวันนี้ อยากให้ท่านผู้ปกครอง มีข้อเสนอแนะหรือว่าต้องการที่ให้โรงเรียนดำเนินการอย่างไรนะครับในรอบปีที่ผ่านมาอยากให้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะครับอยากให้บุตรหลานของเรา เอ่อเป็นเด็กดีแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็เรียนที่นี่อย่างมีความสุขขอให้ท่านได้พูดคุยกับคุณครูประจำชั้น เสนอแนะคุณครูประจำชั้น อยากให้เป็นการเสนอแนะนะครับเนื่องจากว่า เราต้องเข้าใจครูประจำชั้นนิดนึงว่าเรามีลูก ในความปกครองห้องหนึ่งประมาณสี่สิบคนฉะนั้นจำนวนนักเรียนเยอะมากฉะนั้นในการที่จะบ่มเพาะลูกหลานของเราอาจจะเจอปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆเราต้องช่วยกันนะครับ โดยเฉพาะท่านผู้ปกครองก็จะมีส่วนสำคัญในการ ให้ข้อเสนอแนะ แล้วก็อยากจะให้ท่านผู้ปกครองได้ให้กำลังใจคุณครูประจำชั้นของเราให้เยอะๆนะครับเพราะว่าคุณครูประจำชั้นนั้นจะเป็นเหมือนพระเอกนางเอกสำหรับลูกหลานของเรานะครับก็จะมีสามเรื่องด้วยกันนะครับในวันนี้จึงอยากจะเรียนท่านผู้ปกครองว่า โรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์ จะเจริญก้าวหน้าไม่ได้ลูกหลานเราจะ หล่อหลอมให้เป็นบุคลากรและเป็นเยาวชนที่ดีของชาติไม่ได้เลยถ้าเราจะไม่ได้รับความร่วมมือด้วยกันดังนั้นทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน ฝ่ายบริหาร รองผู้อำนวยการคณะครูและ สมาคมผู้ปกครองและครูรวมทั้งชมรมศิษย์เก่า และที่สำคัญคือคณะกรรมการทางศาลนั้นจะได้ช่วยกันดูแลแล้วก็บ่มเพาะลูกหลานของเราให้ พัฒนาไปอย่างต่อเนื่องแล้วก็โรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เราจะได้รับความร่วมมืออย่างนี้เรื่อยมานะครับในตลอดระยะเวลาที่โรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์ เปิดการเรียนการสอนมา เราดีใจผู้ปกครองนะครับให้ความร่วมมืออย่างดีแล้วก็ให้การสนับสนุนด้วยดีนั้นวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่จะ ฝากผู้ปกครองว่าโรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์ จะเดินไปข้างหน้าอย่างสง่างามและพัฒนาต่อเนื่องก็เนื่องจากความร่วมมือของทุกฝ่ายครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองที่เสียสละเวลา ในการเข้าร่วมประชุมในวันนี้และให้ข้อคิดเห็นให้ข้อเสนอต่างๆในวันนี้ครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ปกครองที่เคารพอย่างสูงทุกท่านครับ วันนี้โรงเรียนก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกสายชั้นนะครับที่ ได้ ให้เกียรติกับทางโรงเรียนนะครับได้มาร่วมประชุม แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคุณครูประจำชั้นนะครับเพื่อพัฒนา ความสามารถพัฒนาการเรียนรู้ของลูกหลาน ของทุกคนนะครับ ผมได้เข้ามาบริหารที่โรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์นะครับแล้วก็ได้ พูดเสมอว่าผมจะดูแลนักเรียนทุกคนนะครับในพื้นฐาน ทุกคนต้องได้รับ ขั้นพื้นฐานเท่าเทียมกันนะครับแล้วก็ การ สนับสนุนกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนนั้นนะครับจะต้องสนับสนุนเต็มที่นะครับและในภาคเรียนที่ผ่านมานั้น เราได้ทดสอบแล้วว่า ภายใต้สถานการณ์โควิดนะครับเราก็พยายามเปิดเต็มรูปแบบ ฟูลนะครับของการจัดการเรียนการสอน นะครับจะเห็นว่าลูกหลานของท่านได้เข้าร่วมกิจกรรมหลายๆกิจกรรม นะครับและตอนนี้โรงเรียนก็ กำลังนะครับจะส่งแข่งขันทางวิชาการนะครับแล้วก็ ศิลปหัตถกรรมนักเรียนนะครับจะมีบุตรหลานของท่านนะครับจะได้ เข้าสู่สนามตามความถนัดตามความสามารถของทุกคนนะครับอย่างเต็มตามศักยภาพนะครับแล้วและได้เปลี่ยนนะครับ การคุณครูประจำชั้นบ้างนะครับแล้วก็กระบวนการจัดการเรียนการสอนยกระดับให้ให้ให้เข้มข้นขึ้น นะครับอันนี้ก็ท่านผู้ปกครองก็คงได้รับรู้จาก การสื่อสารระหว่างห้องเรียนกันแล้วนะครับ ในด้านสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนั้นก็ได้พยายามนะครับสนับสนุนและปรับปรุงนะครับ จัดซื้อให้ใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ทีวีประจำห้องเรียนนะครับคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างนะครับตอนนี้ก็กำลังพัฒนากันในทุกๆด้านนะครับ และที่อยากจะขอความร่วมมือผู้ปกครองนะครับว่า ขอให้ผู้ปกครองไว้วางใจกับทางโรงเรียนนะครับว่าลูกลูกหลานของท่านก็เหมือนลูกหลานของเรานะครับดังนั้นท่านห่วงลูกหลานของท่านนะครับเราก็ห่วงมากกว่านะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าท่านเอาลูกหลานของท่านมาอยู่กับเราแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณครูประจำชั้นนะครับคุณครูที่สอนหรือฝ่ายบริหารต่างๆเนี่ยก็จะดูแลลูกหลานของท่านอย่างใกล้ชิดนะครับดังนั้นก็ขอให้หมดห่วงเรื่องนี้ไปได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ทางโรงเรียนนะครับมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเรื่องการจราจรนะครับก็ขอให้ท่านผู้ปกครองได้ให้ความร่วมมือด้วยนะครับว่าการจอดรถนะครับประตูห้าเนี่ยเรามีที่จอดรถกว้างขวางนะครับเราได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับมาบดอัดให้แล้วก็สามารถระบายรถออกทางด้านหลังได้นะครับและด้านหน้าโรงเรียนนะครับก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับทางร้านเฮียวิบูลย์ชัยและคณะนะครับมูลนิธิบางนมโคประชานุเคราะห์นะครับมอบกรวยจราจร นะครับมาให้ทำให้การจราจรคล่องตัวขึ้นนะครับแล้ว วันนี้ตั้งแต่วันนี้เนี่ยเราก็จะเริ่มให้รถมอเตอร์ไซค์นะครับมาส่งบุตรหลานได้นะครับหลังอาคารสดุดีนะครับเพื่อระบายการจราจรด้านหน้าโรงเรียนให้ คล่องตัวขึ้นไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับแต่ขอขอความร่วมมือผู้ปกครองนะครับที่ส่งประตูด้านหน้าอยากให้ท่านผู้ปกครองยกไฟเลี้ยวนะครับเวลาจะส่งลูกหลานเข้าช่องให้ตรงนะครับส่งเตรียมพร้อมลูกหลานแล้วนะครับพอส่งลูกหลานแล้วออกได้เลยอันนี้ก็ขอ ความร่วมมือผู้ปกครองนะครับช่วยกับทางโรงเรียนนะครับแล้วก็ เรื่องอาหารกลางวันนะครับเรื่องอาหารกลางวันนี้ทางโรงเรียนก็ มีคณะกรรมการนะครับมีคณะกรรมการดูแล นะครับว่า เราจะดูแลลูกหลานของท่านอย่างเต็มที่นะครับไม่ต้องกลัวนะครับทุกอย่างผมบอกแล้วว่ามีการ ทำงานเป็นระบบเป็นทีมนะครับถ้ามีข้อเสนออะไรต่างๆนะก็ช่วยกันนะครับช่วยกันแนะนำนะครับอย่าไปสื่อ ในทางที่ไม่ดีนะครับมีอะไรคุยกันนะครับผมคิดว่าโรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์เนี่ยเป็นโรงเรียนของพวกเราพวกท่านนะครับไม่มีของคนใดคนหนึ่งนะครับนะทุกคนเข้ามาอยู่ข้าราชการมาอยู่แล้วเดี๋ยวก็ไปนะครับเดี๋ยวก็ต้องเกษียณไปหรือไม่ก็ย้ายไปนะครับแต่โรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์ชื่อเสียงยังอยู่กับจังหวัดนครสวรรค์ต่อไปนะครับนั้นก็ขอ เอ่อให้ทุกท่านนะครับครอบครัวอนุบาลนครสวรรค์นะครับได้ ช่วยกันนะครับ พัฒนานะครับส่งเสริมเสนอแนะต่างๆผมมาอยู่ที่นี่หนึ่งปีกว่าได้รับคำเสนอแนะอะไรต่างๆเราก็มาพัฒนากันนะครับพัฒนาแล้วก็เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับอย่า สร้างความขัดแย้งนะครับโดยที่เรายังไม่ชัดเจนนะครับครับแล้วก็ในโอกาสนี้นะครับทางโรงเรียนนะครับก็ได้จัดทำ วี ที อาร์ นะครับเพื่อรายงานผล การปฏิบัติงานนะครับของโรงเรียนให้กับผู้ปกครองและชุมชนได้รับทราบนะครับก็ขอ เอ่อเชิญชวนนะครับท่านผู้ปกครองได้ชม วี ที อาร์ นะครับเพื่อ เอ่อรับทราบผลการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมาแล้วก็อนาคตที่เราจะเดินทางต่อไปนะครับเพื่อลูกหลานของท่านอย่างไรนะครับก็ขอเชิญชมได้เลยครับ
ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์ เปิดทำการสอนสองระดับชั้น คือระดับก่อนประถมศึกษา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นอนุบาลปีที่สาม และระดับประถมศึกษา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก จัดการสอนเป็นสองโปรแกรม คือโปรแกรมห้องเรียนปกติ เสริมวิชาเลือกคอมพิวเตอร์ และภาษาจีนกลาง มีชั้นเรียนละเจ็ดห้องเรียน โปรแกรมห้องเรียนพิเศษสองภาษา Mini English Program เปิดทำการสอนทั้งสองระดับชั้นเช่นกัน โดยเปิดสอนชั้นละหนึ่งห้องเรียนทุกระดับชั้น ปัจจุบัน โรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์ มีคณะผู้บริหารจำนวนห้าท่าน นำโดยท่านผู้อำนวยการสมศักดิ์สิริวัฒพงศ์ รองผู้อำนวยการธินลาอูสูงเนิน รองผู้อำนวยการศิริลักษณ์โคชสิทธิ์ รองผู้อำนวยการสมมาตรจีนเขตการ และรองผู้อำนวยการสุริรัตน์โชติวิชาสิริกุล มีนักเรียนทั้งสิ้น จำนวน สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง คน ข้าราชการครู หนึ่งร้อยสาม คน และบุคลากรทางการศึกษา ห้าสิบห้า คน โรงเรียนได้รับอนุมัติ ให้เปิดโครงการห้องเรียนพัฒนาอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ทุกชั้นเรียน โดยเริ่มตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ผลการดำเนินงานโครงการกิจกรรมต่างๆที่ประสบความสำเร็จ ภายใต้การบริหารจัดการของผู้อำนวยการสมศักดิ์สิริวัฒพงศ์ มีดังนี้ กลุ่มบริหารงานวิชาการ พัฒนาระบบการเรียนการสอนให้ทันสมัย เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน โดยการปรับปรุงเทคโนโลยีสารสนเทศภายในโรงเรียน เป็นระบบดิจิทัล อย่างเต็มรูปแบบ จัดครูปฏิบัติหน้าที่จัดการเรียนการสอนตรงตามความรู้ความสามารถ ของครูแต่ละวิชาเอก โดยเน้นการจัดการเรียนการสอนรูปแบบ Active Learning พัฒนาศักยภาพผู้เรียนรอบด้าน ทั้งด้านปฐมวัย ด้านประถมศึกษา กิจกรรมส่งเสริมการรักการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณ มุ่งยกระดับผลสัมฤทธิ์นักเรียนรอบด้าน กิจกรรมส่งเสริมทางวิชาการ ให้นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในการสอบเข้าเรียนต่อ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ของโรงเรียนแข่งขันสูง ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์ ได้รับรางวัลต่างๆมากมาย อาทิเช่น รางวัลต้นแบบ สภานักเรียนระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทประถมศึกษา จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง โรงเรียนที่มีคะแนนรวมทุกระดับชั้น รายการแข่งขันยอดปัญญาวิชาการ โรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัดประเทศไทยภาคเหนือ ครั้งที่ หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักเรียนเข้าร่วมแข่งขันคณิตศาสตร์ระดับโลก ถ้วยรางวัลไทยแลนด์แชมเปี้ยน คะแนนรวมสองรายการสูงสุดลำดับที่หนึ่งของประเทศไทย นักเรียนเข้าร่วมแข่งขันคณิตศาสตร์ระดับโลก ได้รับเหรียญทองจากการสอบแข่งขันคณิตศาสตร์โอลิมปิก และ นักเรียนมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ สิบสี่ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม วิชาคณิตศาสตร์ และวิชาภาษาอังกฤษ กลุ่มบริหารงานบุคคล มีการมอบหมายงานให้แก่ครูและบุคลากรรับผิดชอบอย่างเป็นระบบ ชัดเจน ตามความสามารถ ส่งเสริมพัฒนาบุคลากรครู เข้ารับการอบรมพัฒนาวิชาชีพ การอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักเกณฑ์การขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะ มีการประชุมข้าราชการครู และบุคลากรในการวางแผนงานต่างๆอยู่เสมอ การสร้างขวัญและกำลังใจ ให้แก่ครูและบุคลากร นักเรียนโรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์ ในการส่งเสริมการทำกิจกรรมต่างๆ กลุ่มบริหารงานทั่วไป และอาคารสถานที่ ส่งเสริมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และปรับภูมิทัศน์โรงเรียน ให้เหมาะกับการเรียนรู้ทุกมิติ จัดซื้อคอมพิวเตอร์ และจอโทรทัศน์ ให้กับห้องเรียน เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนครบทุกห้องเรียน จัดซื้อเครื่อง iPad เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน สำหรับนักเรียนห้องเรียนพิเศษสองภาษา จำนวน สามสิบ เครื่อง ปรับปรุงระบบอินเทอร์เน็ตของโรงเรียน ให้สามารถใช้งานได้อย่างเสถียร ทันสมัย มีประสิทธิภาพ ครอบคลุมพื้นที่ในบริเวณโรงเรียนทุกแห่ง ต่อเติมอาคารสถานที่ เพื่อไว้สำหรับรับประทานอาหารของนักเรียน ระดับชั้นอนุบาล ทำห้องทดลองวิทยาศาสตร์ สำหรับนักเรียนห้องเรียน โครงการวิทย์คณิต ปรับปรุงระบบแสงสว่าง ล้างและซ่อมแอร์ ภายในห้องเรียน เพื่อให้นักเรียนมีบรรยากาศทางการเรียนรู้ที่เหมาะสม ซ่อมบำรุงระบบเครื่องเสียง จอโปรเจคเตอร์ ในหอประชุมรัตนินสโรจน์ เพื่อใช้ในการประชุม อบรม ข้าราชการครู และบุคลากรโรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์ ปรับปรุงภูมิทัศน์ และห้องเรียนพิเศษสองภาษา ให้มีบรรยากาศเหมาะสมกับการเรียนรู้ ติดตั้งกระดานไวท์บอร์ดสามชั้น ภายในห้องเรียนสองภาษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปรับปรุงระบบแสงสว่างภายในห้องเรียน ทำบังแดดหลังคาห้องเรียน ปรับภูมิทัศน์บริเวณด้านอาคารเรียนสองภาษา ทำหลังคาวอล์กเวย์ ปูหญ้าเทียม และปรับปรุงสนามเด็กเล่น ทำห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ สำหรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน ห้องเรียนพิเศษสองภาษา ปรับปรุงแปลงเกษตร ทำเรือนเพาะชำ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้วิถีชีวิตพอเพียง ใกล้ชิดธรรมชาติ รักสิ่งแวดล้อม มีการจัดระบบบริการน้ำดื่มสะอาดให้แก่นักเรียน น่าดื่ม ถูกสุขลักษณะ ปรับบริเวณพื้นที่จอดรถด้านหลังโรงเรียน บริเวณประตูห้า โดยได้รับความอนุเคราะห์และความร่วมมือจากสมาคมผู้ปกครองและครู โรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์ และบริษัทตึกน้ำเงิน ในการดำเนินงาน กลุ่มบริหารงานงบประมาณ จัดสรรงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน เพื่อส่งเสริม สนับสนุน โครงการกิจกรรมต่างๆ อย่างมีศักยภาพ จัดสรรอาหารว่างภาคบ่าย ให้กับนักเรียนทุกคน เพื่อเสริมการเรียนรู้และพัฒนาการของนักเรียน แผนงานที่กำลังวางแผนดำเนินงาน การเปลี่ยนพื้นโต๊ะลูกกวาดใหม่ทั้งโรงเรียน เพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน และเหมาะสมต่อการเรียนรู้ของนักเรียน ดูแลจัดระบบการจราจรทั้งด้านใน และด้านนอกโรงเรียนให้คล่องตัวมากยิ่งขึ้น เพื่อความสะดวกของผู้ปกครองในการรับส่งนักเรียน สนับสนุนสื่ออุปกรณ์ทางเทคโนโลยีทางการศึกษา โทรทัศน์ และคอมพิวเตอร์ ให้กับนักเรียนชั้นอนุบาล ซึ่งขณะนี้ นักเรียนห้องเรียนชั้นประถมศึกษา มีครบทุกห้องเรียนแล้ว